มื้อนี้สิพาเบิ่งวิธีเลาะครับเลาะแบบมากแยกชิ้นส่วนเลยครับ ขั้นตอนแรกครับ ข้อต่อครับเอาไปก่อนครับ อันนี้สิเลาะแยกหูแยกหน้ากากเลยครับ แยกข้างเลยครับ ครับตัดออมเลยครับเพราะว่าข้อต่อใหญ่ครับหัวใหญ่มือนี่ ครับเลาะอ้อมข้อหรือว่าข้อต่อครับ ถ้าเป็นหัวกลมครับกสิประมาณนี้ครับเลาะออกได้ เป็นวงเลยครับ หรือว่าเลาะอ้อมข้อครับ ตัดครับ เลาะลัดครับ ซ้ายขวาครับจากด้านล่างขึ้นมาครับ ขับคอต่อครับที่เป็นวงครับหรือว่ากลมครับ มากครับ แยกหน้ากากเป็นสองชิ้นครับ หน้ากากหูครับครับ ข้างครับ ข้างแยกออกจากหน้ากากครับ ใส่ควายขึ้นกันครับ มาถ้าสิว่าแบงครับ หน้ากากออกจากหูครับ ตัดออกเลยครับ ถ้าต้องการหูเหลือหลายครับก็ ตัดไปทางหูหน่อยลงครับ หน้ากากครับเลาะก่อนครับ ครับ ครับตัดมากๆเลยครับ ครับหน้ากากครับ หูครับ ครับอันนี้หูล้วนๆเลยครับ ครับหูครับ ครับตัดมองที่มากเลยครับ ที่เขามาออกจากหน้ากากครับหรือว่าแยกจากหน้ากากครับหูครับ หน้ากากครับ ครับ ตัดลัดครับ เสาะครับมองสิเป็นเนื้อติดลงไปน้ำครับ พลิกกลับครับตัดลัดครับอันนี้หน้ากากครับ ข้างครับที่เขาแบ่งแล้วครับหรือว่าแยกส่วนไว้แล้วครับ ข้างนี่สิเป็นสองชิ้นครับ เลาะจากด้านปากลงมาครับ ครับข้างครับ ครับข้างครับ ลิ้นครับ ครับเสาะไปทางด้านปากครับแล้วก็ กลับมาเสาะด้านหลังอีกรอบนึงครับเพื่อว่าสิให้หลุดออกจาก หัวครับ ครับง่ายๆครับ ดึงครับ ครับลิ้นครับ แก้มนอกครับเสาะครับ ทั้งสองขาให้คือกันครับตั้งหัวหมูขึ้นครับสิได้ชิดๆกระดูกครับ หรือว่าไปเลาะๆกระดูกครับ ครับแก้มในครับ เสาะตั้งขึ้นกับเสาะไปเลาะๆกระดูกคือกันครับ ตัดช่วงที่เป็นกระดูกอ่อนระหว่างขากรรไกรครับ ตัดเลยครับ เนื้อขมับครับ เสาะครับ เสาะครับ เสาะให้ลึกด้วยครับสายควายคือกันครับ ครับหลังจากเสาะเนื้อขมับแล้วเขาสิมาเสาะเนื้อแก้มครับ สองข้างให้เทือนครับ ครับหลังจากเสาะเบิดแล้วครับ งัดครับ เสาะครับ เพื่อว่าสิให้ ขากรรไกรหลุดออก จากหัวครับ หรือว่าตัดเนื้อแก้มขมับออก บ่ให้ติดออกมานำครับ ครับอันนี้ข้างครับ ดันครับนิ้วดันลงไปครับจับรวบใส่กันครับ เสาะลัดครับ หลังจากเอาเนื้อขมับลงมาครับเราจับรวบใส่กันแล้วเราสิมาเสาะด้านล่างครับ เสาะให้ขาดออกจากกันนะครับ ตั้งขึ้นครับ จับรวบไว้ครับแล้วก็เสาะลงไปครับ ครับเนื้อแก้มเนื้อขมับครับ สองข้างเฮ็ดคือกันครับ เสาะด้านนอกเสาะด้านในครับดันครับ ใส่นิ้วดันลงไปครับ รวบไว้ครับ เสาะครับ ตัดครับ ครับเนื้อแก้มเนื้อขมับครับ ครับ ครับผมรันภาพเบิ่งวิธีเลาะแบบแยกชิ้นส่วนออกมาเลยครับบ่ต้องมาตัดใหม่ครับ อ่ะคลิปนี้เอาไว้ซ้ำเดียวกันครับสวัสดีครับ